ดีครับ FC ครับวันนี้เรา รับประทานอาหารเที่ยงกันกับผักนะครับเอ้ยไม่ใช่นะครับวันนี้ที่เห็นผักแบบนี้อันนี้คือสมุนของเรานะครับสมุนเวลาเรากินข้าวเนี่ยเราต้องมีสมุนนะครับวันนี้เรากินข้าวกับสมุนไพรนะครับ อันนี้คืออะไรครับพี่เชอรี่ อันนี้คือโอ้ผมไม่ค่อยมีเลยครับอันนี้
น้ำยา ต้องไม่มีน้ำยาเลยช่วงหลังเนี่ย
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เนี่ยต้องเติมน้ำยานะคะพี่โต้
โอ้โห
มีเลือดไก่เนาะ
ครับ
มีหน่อไม้ไหมอ๋อลูกชิ้น
ชิ้น
ลูกชิ้นปลา
โอ้
อืม
โหน่าจะงันมากเลยนะเนี่ยน่าจะงันครับจะงันคือ delicious ครับ จะงันคืออร่อยครับ
กินแล้วจะงัน
กินแล้วจะงันครับเงือบเยี่ย
เงิบ <laughs> จะงันเงิบ
เครื่องเคียงวันนี้ก็จะมีข้าวปุ้นนะครับเนี่ยคือข้าวปุ้น ขนมจีนนั่นเองนะครับ
แล้วที่อร่อยมากๆต้องกินกับสาว
โอ้กินกับสาวๆแบบก้มหน้าก้มตาเลยนะครับ
ๆกินกับแจ็คกี้
วันนี้ นอกจากเราจะกินกับสาวๆแล้วเราจะกินกับสมุนนะครับเรามีสมุน แขก นี่นะครับ
อืม อืม ราดนะคะเอาน้ำฉ่ำๆราดไปฉ่ำๆน้ำฉ่ำๆแล้วก็เติมผักลงไป
ครับ ครับ
นี่คือเป็นการกินขนมจีนที่ถูกวิธี
โอ้
น้ำฉ่ำ
เราต้องไปสั่งจากเมืองชิงเต่าหรือว่าเมืองไหนดีครับ ขนมจีน
ๆเมืองจอมพระ
อ๋อจอมพระจอมพระมา
จอมพระ
จอมพระ เขาศินรินทร์วันนี้ได้รับความอนุเคราะห์มา
พี่โตค่ะ
จากพี่ต่ายครับน้องๆตักเลยน้องๆตักเลยครับมาดูน้องแจมอันนี้ชื่อน้องแจมครับ เป็นดารานะครับ
เดี๋ยวออกช่อง11
ช่อง 11ครับไปถ่ายสกู๊ปแล้วครับเป็นสกู๊ปพิษสุนัขบ้า
แสดงเป็นอะไร น้องแจมแสดงเป็นอะไรคะ
น้องแจม
ชาวบ้านหนึ่ง
ออกชาวบ้าน
อ๋อเป็นชาวบ้าน เขาจะบอกอีกอย่างเนี่ยแจมเขาให้พูดอะไรบ้าง
เออ เย่เย่
อย่าแย่อย่าเหยียบอย่าหยิบอย่ายุ่ง อันนี้ก็เป็นน้องหนึ่งนะครับน้องหนึ่งสาวงามจากจังหวัด ขุขันธ์นะครับเนี่ยจังหวัดขุขันธ์ เมืองขุขันธ์เมื่อก่อนเป็นจังหวัดนะครับ ตอนนี้ยุบ เป็นอำเภอนะครับเมื่อก่อนหนึ่งก็ตัวใหญ่นะครับจังหวัดยุบลงมาก็เลยตัวเล็กก็กลายเป็นอำเภอ นี่คนตัวเล็กที่สุดของเราอยู่นี่เองเป็นสาว มาจากบึงกาฬครับคนงาม สาวจากบึงกาฬ อู้เหนือได้ครับ
บ่ได้จ้า
<laughs> สาวจากบึงกาฬครับตัวน้อยๆครับอันนี้ น้อยสมองเข่านี่แหละครับ <laughs>
อันนี้เผาะหมู
หืม
เผาะหมู
ข้างในมันคืออะไรครับอันนี้
อันนี้เหมือนกัน ข้าวปุ้น
อ๋อข้าวปุ้นเหรอครับ นี่ครับเป็นการ กินข้าวครับขนมจีนนะครับเนี่ยนะครับเป็นการกินข้าวกินน้ำกันยามเที่ยงนะครับเป็นการกินข้าวกินน้ำอยู่ในบ้านครับพี่น้อง กล้องผมนี่ส่วนใหญ่ก็สิเป็นคนหน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ข้าว ฝากตอนพี่น้องเดี๋ยวสิกินแล้วมันสิหมดก่อนครับข้าจะฝอยข้าจะเว้า คลิปแล้วก็ขอให้มีความสุข หลายๆกินกันเด้อบัด